สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องเจ๊หวานซอยเก้ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊หวานมีสูตรฮานอย vip มาบอกนะคะ วันนี้เป็นสูตรพิกัดบนของฮานอย vip นะคะ ง่ายมากๆนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขอีกนะแม่ มันปังนะคะสาวต้องลองนะอ่ะสูตรพิกัดบนง่ายๆ ของเจ๊หวานจะเป็นยังไงไปดูค่ะ สูตรพิกัดบนของเจ๊หวานนะคะ จะเป็น สองตัวบนบวกกันนะคะสองตัวบนบวกกันนะ ปัดขึ้นไปสามตัวนะสอง ตัว บน บวกกันนะคะ ปัด ขึ้น สามตัวนะคะอ่ะ สองตัวบนปัดบวกกันปัดขึ้นสามตัวนะคะสองตัวบนบวกกันปัดขึ้นสามตัวนะคะ ตัวอย่างยังไงไปดูค่ะแม่ไม่ต้องรีรอนะคะอ่ะสมมติเลขออก หนึ่ง สอง สามนะคะกับศูนย์ สองนะเราจะใช้เลขสามตัวบน พิกัดบนก็คือ เล่นข้างบนนะคะ อ่ะสองบวกสามเท่ากับ ห้านะคะปัดไปสามตัวก็เป็นห้า หก เจ็ดนะคะห้า หก เจ็ด นำไปรูดสิบเก้าประตูนะคะข้างบนนะวิธีกดกดยังไงวิธีกดกดยังไงนะคะกด สองตัว บนนะคะ สิบเก้าประตู แล้วก็ตัวเลขที่เราได้นะคะนั่นคือห้า หก เจ็ดนะ อ่ะห้า หก เจ็ดนะนำไป รูดสิบเก้าประตูสองตัวบนนะคะไม่เอาสองตัวล่างนะอ่าสูตรนี้เจ๊ลองเดินดีนะคะเดินมาแล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างดีเลยนะคะเดือนเมษายนเจ๊เลยยกตัวอย่างมาทั้งวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเลยนะคะมาไปดูตัวอย่างกันค่ะ อ้อลืมแจ้งนะคะวิธีกดนี้นะคะเป็นวิธีกดของเว็บตามใจเบ็ดเนาะเว็บอื่นเจ๊ไม่รู้เนาะเพราะว่าเจ๊เล่นของตามใจเบ็ดนะคะทุกคนอ่า ไปดูตัวอย่างกันนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า สองตัวบนบวกกันปัดสามตัวนะจ๊ะ ช่วงนี้อาจจะ เร่ง speed ในการ พูดขึ้นนิดหนึ่งนะคะอ่าหรือว่า speed คลิปนั่นเองนะ สามบวกสี่ เท่ากับเจ็ดนะคะเจ็ด แปด เก้ารอบนี้ไม่เข้านะคะรอบนี้หลุดนะสองตัวบนเราเป็นเลขหกเนาะมันถอยหลังมันไม่เดินหน้าอ่าต่อไปจ้ะ ต่อไปนะคะสองบวกหกเป็นแปดนะคะแปด เก้า ศูนย์รอบนี้เราเข้าทั้งเลขแปดเลขศูนย์นะคะลากแตกไปเลยนะจ๊ะเด้งๆสวยๆนะคะอ่ะเด้งนะคะรอบนี้เข้าแปดกับศูนย์เนาะ อ่าต่อไปนะคะศูนย์กับแปดบวกกันได้แปดนะคะแปด เก้า ศูนย์อีกแล้วนะจ๊ะรอบนี้ก็เข้าทั้งแปดทั้งเก้าเลยนะเข้าทั้งแปดทั้งเก้าเด้งอีกแล้วจ้ะ เด้งสวยๆไปเลยแม่ อ่ะรอบต่อไปนะคะเป็นแปดบวกเก้านะคะแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะเจ็ด แปด เก้า รอบนี้เข้าเลขแปดนะคะรอบนี้เข้าเลขแปดเนาะ เลขแปดได้อยู่เนาะต่อไปแปดบวกห้าเป็นสิบสามนะคะสาม สาม สี่ ห้านะ เข้าเลขสี่นะคะเข้าเลขสี่นะตัวนี้เดินดีนะ หวยฮานอยก็เดินดีไม่แพ้ยี่กี่เลยนะสำหรับใครที่ชอบเล่นฮานอยนะคะลองเอาไปใช้ดูได้นะต่อไปนะคะ เจ็ดบวกสี่นะคะเป็นหนึ่งนะสิบเอ็ดนะหนึ่ง สอง สามรอบนี้หลุดนะคะเลขมันไปไกลเกินเนาะวันนี้หลุดถ้าหลุดติดต่อกันสองวันติดนะคะเจ๊แนะนำว่าให้ให้หยุดสักสองวันแล้วเดินสูตรมาอีกทีหนึ่งเนาะ ส่วนใครที่จะใช้สูตรนี้นะก็อย่าลืมย้อนหลังสูตรสักประมาณ สามถึงห้า วันนะคะอ่ะต่อไปค่ะห้าบวกกันนะคะห้ากับศูนย์ได้ห้า หก เจ็ดรอบนี้เข้าเลขห้านะคะ เข้าเลขห้าอยู่เนาะอ่ะต่อไปสองบวกห้าเป็นเจ็ดนะคะเจ็ด แปด เก้า รอบนี้เข้าเลขแปดนะคะรอบนี้แปดบวกศูนย์ได้แปด เก้า ศูนย์นะรอบนี้เข้าเลขเก้านะเจ๊ขออนุญาตเรียกเป็นรอบนะเพราะเจ๊ชินกับยี่กี่มากเกินไปเนาะอ่ะเก้าบวกสี่นะคะเป็นสิบสาม สาม สี่ ห้านะคะรอบนี้หลุดนะจ๊ะก็ เราจะได้กำไรอยู่เนาะที่ผ่านมาเพิ่งจะหลุดแค่นิดๆหน่อยๆเนาะไม่เป็นไร เราก็เล่นทบในวันถัดไปเอานะคะอ่ะต่อไป เจ็ดนะคะเจ็ดบวกศูนย์ เจ็ด แปด เก้านะ อ่ะเจ็ด แปด เก้าเข้าเลขเจ็ดนะคะเข้าเลขเจ็ดนะสูตรก็กลับมาเดินดีอยู่นะอ่ะต่อไปจ้ะแปด แปด เก้า ศูนย์ รอบนี้เข้าเลขเก้านะคะเสียดายจังไม่ได้เลขเจ็ดเนาะอ่ะเก้าบวกเจ็ดนะคะเก้าบวกเจ็ดได้สิบหกนะ เราใช้เลข หก เจ็ด แปดนะคะรอบนี้รอบนี้หลุดนะจ๊ะอ่ะวันนี้หลุด รอบอีกแล้วนะคะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ห้า หกนะคะวันนี้ก็เข้าเลขห้าต่อนะจ๊ะอ่ะต่อไปห้าบวกเจ็ดก็เป็นสอง สาม สี่นะคะแต่เจ๊เขียนมาแค่วันที่สิบห้านะคะไม่ได้ยกตัวอย่างมาเกินไปนะสอง สาม สี่วันที่สิบหกนะคะเจ๊จริงๆก็เขียนอยู่นะคะแต่ไม่ได้เอาลอกลงมาหมดเนาะวันที่สิบหก มันออกอ่ะเจ๊แถมให้อีกรอบแล้วกันนะคะสิบหกออกสาม สาม ห้า กับศูนย์ หนึ่งนะคะเข้าเลขสามนะเข้าเลขสามนะจ๊ะอ่ะ มาดูกันนะคะว่าสูตรมันเดินดีแค่ไหนนะ ยกมาสิบหก สิบห้ารอบนะคะเพราะไม่ไม่นับ รอบนี้เนาะเพราะว่ารอบนี้ ถ้าจะเอารอบนี้ก็ต้องเอาสิ้นเดือนของเดือนมีนาคมมาใช้นะคะต่อไป เรามาดูกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดวันนะคะถูก ผิดแค่สี่วันนะคะผิดแค่สี่วันเนาะ ถือว่าสูตรโอเคเลยนะคะทุกคน ถ้าใครชอบสูตรนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ อย่าลืม test สูตรก่อนใช้ทุกครั้งนะจ๊ะ เป็นสูตรที่ง่ายๆ เข้าใจตรงกันเนาะสำหรับใครที่อยากได้แนวทางเป็น เลขเจาะเลขฟันนะคะ อยู่ในกลุ่มเจ๊หวานก็มีนะคะ ทุกวันนะ เขาจะแจ้งลงกลุ่มทุกวันเลยนะจ๊ะ ส่วนใครที่สนใจเข้า กลุ่มนะคะ ฟรีนะ ย้ำว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เข้ากลุ่มมาดูแนวทางหวยลาวหวยฮานอย vip ปกติพิเศษมีทุกอย่างเลยจ้ะแม่ นะ แค่สมัครสมาชิกใต้ลิงก์ อยู่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ส่ง user เข้ามาไลน์แอดเจ๊หวานนะคะ ปักไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะสำหรับวันนี้นะเจ๊ขอกำลังใจเป็นการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊หวานซอยเก้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ เจ๊หวานไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อ้อเจ๊ลืมบอกนะคะ คลิปหน้าจะเป็นพิกัดบนอีกสูตรหนึ่งนะคะ เป็นพิกัดบนสูตรง่ายๆเหมือนกันนะคะ จะว่า ปรับปรุงสักนิดนะคะหนึ่งกลุ่มแต่ว่าก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะ เป็นล่าสุดเลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ลาไปจริงๆแล้วนะคะ รอบนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ
É que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco. Vou te arrastar pro beco, vai ser sequência de vapo, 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 vai ser sequência.